ป๋อมแป๋ม คัฟเวอร์เป็นญาญ่า แฟนคลับแซวไม่ได้เหมือนทุกคนบนโลก ขึ้นชื่อของเรื่องความหน้าเหมือนครับที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็มีความคล้ายกับดาราคนดังชายในวงการบันเทิงอยู่หลายคนสำหรับป๋อมแป๋ม นิติ ชัยชิตาทรครับหรือที่หลายๆคนเรียกจนติดปากว่ายายป๋อมแป๋ม และนอกจากนี้ครับเจ้าตัวนั้นก็มักจะ cover มุมถ่ายภาพเลียนแบบดาราสาวลงใน ไอ จี เรียกรอยยิ้มอยู่เสมอ อาทิของสาวเต้ยจรินพรและญาญ่า อุรัสยาอย่างก่อนหน้านี้ครับก็เคยถ่าย cover เป็นญาญ่าในมุมที่ถ่ายกับต้นไม้มาแล้วครั้งหนึ่ง ล่าสุดยายป๋อมแป๋มครับเอาอีกแล้ว cover มุมภาพของสาวญาญ่าครับที่มีใบไม้ที่ติดหน้าพร้อมกับแคปชั่นว่าเสียดายไม่มีเสื้อสีเขียวอ่อนไม่งั้นก็คือจะเหมือนมาก เธอไม่คิดอย่างนั้นหรอ งานนี้ก็มีแฟนคลับหลายคนนะครับเข้ามาแซวทำนองว่าเหมือนจนแยกไม่ออกรวมถึงแซวว่าเป็นข้อพิสูจน์ว่ายายไม่ได้หน้าเหมือนทุกคนในโลก อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ